ทุกคนมาจากเรื่องน่าอ่านที่ยังไม่ได้อ่านวันนี้ วันนี้มากับเรื่องฮ่องเต้ตระกูลหยาง เรื่องนี้จะเป็นแนวพระเอกคลั่งรักแบบมีความ SM มีการเล่นของจ้ะ ไม่ใช่เล่นของแบบไสยศาสตร์นะ เป็นแบบของเล่นอะไรอย่างงี้ เออ ฉันใช้คำผิด อ่ะแล้วก็เรื่องเนี้ยไม่มีดราม่านะ แล้วก็แบบจบ happy ending มาฉันเล่าให้ฟังนิดนึง อ๋อเออ เรื่องนี้เป็น omegaverse ด้วย อ่ะ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องราวของน้องกังฟู น้องนายเอกของเรา ก็คือน้องกังฟูเนี่ยทำกระต่ายน้อยที่เพิ่งซื้อมาหลุดออกไปเว้ย ก็เลยต้องออกไปตามหา จนมาหยุดอยู่ที่รั้วแบ่งเขตรังสวนป่าตระกูลหยาง แล้วก็คือเหมือนแบบด้วยความที่น้องแบบเสียดายน้องกระต่ายที่เพิ่งซื้อมาอะไรเงี้ย ก็เลยเสี่ยงชีวิตปีนข้ามรั้วไป ถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าแบบรังอัลฟาหมาป่าตระกูลนี้เนี่ยแบบโหดเหี้ยมขนาดไหน แล้วความซวยก็เกิดขึ้นจ้ะตอนที่น้องอ่ะแบบเกิดอาการฮีทกระทันหันเว้ย แล้วแบบกลิ่นก็แบบหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ คือแบบรบกวนการล่าสัตว์ป่าของเหล่าอัลฟาเว้ย แล้วยังไงก็คือเป้าหมายก็เปลี่ยนไปค่ะ กลายมาเป็นแบบเป้าหมายก็คือกลายเป็นตัวน้องเป็นคนที่ถูกล่า ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น ในรีดอะไรเออเรื่องนี้มีอีบุ๊กแล้วนะ ในรีดอะไรเหมือนน่าจะยังลงไม่จบมั้งคือตอนเนี้ยลงไปทั้งหมด 21 ตอนแล้วเว้ย แล้วก็อ่านฟรี อ๋อ คุณไรเขามีติดเหรียญแบบอ่านล่วงหน้านะ แต่ก็ตอนนี้แบบมีอ่านล่วงหน้าติดเหรียญอ่านล่วงหน้าแค่ 5 ตอนเองแก 16 ตอนที่ผ่านมาก็คืออ่านฟรีไปค่ะ ไปลองชิมกันได้ ไปค่ะ